หลังจากนั้นจะวิ่งทดสอบไปมีคลิปว่าก่อนเติมเนี่ยผมได้สตาร์ทเครื่องตอนเช้านะครับใช้น้ำมันไป1ถังผสมแล้วเนี่ยก็จะมา ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ จะมาสรุป นะครับ แนวทางการบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะครับ ต่อจาก ในส่วนของ รถเครื่องยนต์ผมนะครับเป็น All New Dmax 2012 นะครับ Euro 3 นะครับ เลขไมล์นะครับตอนนั้นก็คือ 230,000 เลขไมล์ตอนนั้นคือ 233,055 กิโลเมตรนะครับ ก็มีอาการ รู้สึกว่ามันจะ มีควันดำเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ารถผมเนี่ยไม่ได้อุด EGR นะครับไม่ได้อุด EGR เลยตั้งแต่ออกมา แล้วก็ บำรุงรักษาตามระยะเวลาก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับ ตามระยะเวลานะครับคือ 10,000 กิโลเมตรนะครับเปลี่ยนกรองอากาศทุก 20,000 นะครับ กรองน้ำมันเชื้อเพลิงก็เปลี่ยนตามระยะเวลานะครับ ดูแลปกติเลยน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้นะครับก็จะเป็นน้ำมันดีเซล B7 นะครับแล้วก็ใช้ปั๊มที่มีมาตรฐานนะครับ พวกสีเหลืองปั๊ม เสือนะครับแล้วก็ สีเขียวก็ใช้นะครับ น้ำมันเกรดพรีเมียมเติมน้อยมากครับ ก็มีอาการนะครับรู้สึกจะควันดำ นะครับ ขับขี่ก็ใช้ความเร็วปกติครับตามกฎหมายกำหนดครับค่า ความเร็วเหยียบบ้างก็ประมาณ120 130นะครับ ประมาณนั้น มีการกินน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องสั่นขึ้นนะครับ กรองอากาศเนี่ยครับ นอกจากจะเปลี่ยนตามระยะเวลาแล้วเนี่ย 50,000 ขออภัยครับประมาณสัก 5,000 กิโลเมตรก็เอามาเป่าครั้งหนึ่งครับถ้ามีเวลาถ้าเกิดวิ่งทางฝุ่นมากๆนะครับก็จะ 2,000 หรือ 1,000 กิโลเมตรแต่ส่วนน้อยนะครับที่จะทำอย่างนั้นส่วนใหญ่จะ 5,000 ถึง 10,000 ครับ ก็เลยว่า ค่อยๆไล่หาสเต็ปหาข้อมูลไปเพราะว่า ถ้าไม่เคยล้างหัวฉีดเลยอาจจะต้องไปลองล้างหัวฉีดดู นะครับเพราะว่า หลังจากเข้าศูนย์มาเนี่ย มีการเช็คค่าหัวฉีดแล้ว ปกติแต่มีหัว3เนี่ยค่าจะแกว่งนิดนึงนะครับคือมีบวกลบ ต่างจากเพื่อนไปบ้างแต่ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ผมก็เลยไปหาข้อมูลว่าจะไปล้างหัวฉีดแบบต่อจ่ายตรง นะครับ ในส่วนของการล้างหัวฉีดแบบ ต่อตรงนะครับก็มีน้ำยาให้เลือกหลายแบบ นะครับ แล้วก็มีศูนย์บริการมาตรฐาน นะครับ ให้บริการหรือศูนย์ทั่วไปในที่เรารู้จักก็มีการให้บริการอยู่ ก็ไปเลือกใช้บริการได้แต่ในส่วนตัวของผมเนี่ยไปหาข้อมูลแล้วปรากฏว่า B-Quik เนาะเขารับล้าง นะครับแล้วก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ข้อมูลที่ได้เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่เคยล้างหัวฉีดเลยเนี่ย แบบต่อสายตรงนะแล้วรถเลขไมล์เยอะๆเนี่ย ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า ความเข้มข้นน้ำยามันจะมีสูงมีโอกาสที่จะทำให้หัวฉีดเนี่ยอาจจะรั่วไปเลยก็ได้ นะครับอาจจะทำให้มีการน้ำมันเนี่ยซึมเข้าห้องเครื่องทำให้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมีน้ำมันโซล่าหรือน้ำมันเชื้อเพลิงไปปนหรือหัวฉีดเนี่ยอาจจะมีการ ชำรุดเสียหายมากขึ้นกว่าเดิม ผมก็ไปหาข้อมูลมันก็มีคนที่ไปเขียนรีวิวอยู่ประมาณอย่างไรข้อเท็จจริงผมก็ไม่รู้นะครับในส่วนของนี้แล้วก็ของ B-Quik ที่ผมไปเนี่ยเขาไม่มีการบริการ ตรวจเช็คหัวฉีดก่อนเพียงแต่ว่ามีการล้างต่อตรงหรือเติมถังเชื้อเพลิงอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับอันนี้เป็นข้อมูลไม่ได้มีสปอนเซอร์เนาะ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวใช้ ทางศูนย์บริการก็แนะนำเหมือนกันว่าก่อนที่จะ เปลี่ยนหัวฉีดหรือเช็คหัวฉีดเนี่ยอาจจะต้องเติมน้ำมันพรีเมียมแล้วก็หรือเติมน้ำยาล้างหัวฉีดบ้าง ผมก็ลองไปหาข้อมูลเติมผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะครับมันมีหลายบริษัทนะครับที่เป็นน้ำยาล้างหัวฉีด จากวันที่ผม เติมไปนะครับ เลขไมล์ 233,055 นะครับปัจจุบัน เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 234,193 ก็คือใช้ไปประมาณสัก 1,138 นะประมาณนั้นก็คือเติมน้ำมันเชื้อเพลิงไปประมาณสัก39 ลิตรตอนนั้นนะมีเรื่องของน้ำมันค้างถังประมาณสัก10 ลิตรก็รวมเป็น49 ลิตรถึง50 ลิตร55 ลิตรประมาณถังก็ น้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในถังประมาณสัก 65% ถึง 70% แต่ในนี้เขาแนะนำว่ามันสามารถรองรับได้75 ลิตรเลยในตัวเชื้อเพลิงตัวนี้นะครับที่ใช้ผสมอยู่ ผมก็ใช้หมดไปแล้ว1ถังพร้อมกับเติมน้ำมัน ถังที่2เนี่ย ประมาณ500 บาทเนี่ยครับไป2รอบนะครับ ประมาณนั้นก็คือเติมจากที่ถังผสม หัวเชื้อล้างหัวฉีดตัวนี้นะครับ ในความรู้สึกนะครับเดี๋ยวก็ไปดูคลิป ผมได้ทำการทดสอบ ก่อนที่จะไปล้างหัวฉีด ก็คือ ช่วงเช้านะที่รถเย็นสนิทนะครับทิ้งข้ามคืนมาช่วงเช้าเนี่ยผมจะมีการสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนล้างหัวฉีดนะครับ ดูลักษณะควันที่ออกปลายท่อดูลักษณะการสั่นของเครื่องยนต์ นะครับ เป็นอย่างไร แล้วมีการเร่งเครื่องที่ 1,500 2,000 3,000 รอบแล้วก็มีการ เร่งเครื่องโดยกดสุดค้างไว้3วินาที 2-3 ครั้งเพื่อไล่เขม่าแล้วดูลักษณะควันดูลักษณะการเครื่อง ก่อนดำเนินการ เติมน้ำยาล้างหัวฉีด ปัจจุบัน หลังจาก เติมน้ำยาล้างหัวฉีดมาแล้วได้เลขหมายที่ผมบอก 1,000 กว่ากิโลเมตรที่หมดน้ำมันเชื้อเพลิงไป1ถังแล้วเติมน้ำมันไปประมาณสัก2รอบรอบละ500นะฮะบาทเนี่ยครับได้ประมาณสักกี่ลิตรผมจำไม่ได้ประมาณนั้นนะ ก็ทำการทดสอบอีกเหมือนกันว่าขณะเครื่องเย็น ทิ้งไว้ข้ามคืนตอนเช้ามาสตาร์ท รถไม่เคยสตาร์ทเลยลักษณะควันเป็นอย่างไรปรากฏว่า อาการควันดำบางลงและหายไปเลยอาการสั่นของเครื่องยนต์ หายไปเลยผมว่า ไม่เชิงมันดีขึ้น แต่มันรู้สึกได้นะครับผมก็ยังไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยล้างหัวฉีดไม่เคยอุด EGR ไม่เคยเปลี่ยน SCV หลัก 200,000 นะครับเดิมๆทุกอย่างนะ เนี่ยลองดูนะเวลาสตาร์ทเนี่ยผมจะสังเกตว่า แต่ก่อนเนี่ย ชุดเกียร์เนี่ยจะสั่นมากเลยสั่นแล้วผ้านี่ดัง นะครับ เครื่องนี้อาจจะเดิน เรียบอันนี้คือเรียบมากก็มีคลิป ทดสอบก่อนและหลังให้ดูนะครับลองดูกันก็เป็นข้อมูลนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวถึงระยะเวลา 240,000 เนี่ยถึงเวลาเช็คระยะที่ศูนย์อีกครั้งเนี่ยผมจะลองให้เขาเช็คค่าหัวฉีดว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็อาจจะทำการเติมในถังเชื้อเพลิงอีกครั้งหนึ่งมันใช้ได้แล้วก็ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันผมว่าดีขึ้นนะครับต่อไปก็อาจจะลอง ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน SCV เขาว่าอย่างนั้นถึงไม่เสียก็ ถึงระยะเวลาก็เปลี่ยนอาจจะทำให้การอ่านค่ามันดีขึ้นนะครับ นี่ก็ขอเป็นแนวทางนะครับก็เดี๋ยวไปดู คลิปก่อนหลังเพื่อเป็นข้อมูลประกอบนะครับเป็นแนวทางให้เพื่อนนะครับ คลิปก่อนหลังเพื่อเป็นข้อมูลประกอบนะครับ เป็นแนวทางให้เพื่อนนะครับ ว่าจะล้าง ต่อตรงหรือจะล้างในถังเชื้อเพลิง ผมว่าล้างในถังเชื้อเพลิงก็ง่าย ประหยัดนะครับ แล้วก็หาซื้อด้วยทั่วไปนะครับ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นก็ได้นะครับ การล้างแบบต่อตรงอนาคตอาจจะล้างแบบทำเองมันก็ไม่ยากครับ แต่ผมว่าถ้าล้างต่อตรงเนี่ยผมจะไม่ใช้น้ำยา เพียวๆผมอาจจะ1 ต่อ 1ก่อนก็ได้นะครับ หรือ1 ต่อ 2ก็ได้ ก่อนที่จะไปเริ่ม น้ำยาเพียวๆนะหลังจากที่นะผมก็กะว่าจะทุก 10,000 กิโลเมตรนะผมก็จะ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงหัวเชื้อเนี่ยไปเพราะมันถูกกว่าเกรดพรีเมียมนะถ้าเกิดคิดดูแล้ว ครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ